วันนี้เราจะมาแนะนำสาวๆทำแฮร์โค้ดใช้กันเองนะคะ ส่วนผสมที่เราจะเอามาทำแฮร์โค้ดเนี่ย เราจะใช้น้ำมันสมุนไพรที่เราเคยแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เอามาเป็นส่วนผสมของแฮร์โค้ดค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะคะ ว่ามีส่วนผสมของอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะเมื่อผสมแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นสีนี้ ลองทำกันดูนะคะ สาวๆ